การแสดงตนเป็นพุทธมามกะ การที่เราจะแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญของชาวพุทธนะคะ จากในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 น้องๆก็ได้รู้กันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าพุทธมามกะนั้นหมายถึงผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ส่วนการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น ก็หมายถึงการประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา หรือเป็นผู้ที่รับเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติในชีวิตประจำวันของตน ซึ่งสามารถทำกี่ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วน้องๆรู้กันไหมคะ ว่าประวัติความเป็นมาของศาสนาพิธีนี้ มีความเป็นมาอย่างไรกันนะ เราไปติดตามกันค่ะ พิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น เริ่มมาตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศศาสนา ทรงเผยแพร่คำสั่งสอนของพระองค์แก่ประชาชน และมีผู้เลื่อมใสศรัทธามากมาย จากการที่ได้รับฟังคำสอนและนำไปปฏิบัติ และยอมรับในพระพุทธศาสนาว่ามีคุณค่าต่อชีวิตของตน จึงได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ ซึ่งก็มีผู้ที่ตั้งใจศึกษาธรรมะ โดยการออกบวชในพระพุทธศาสนา หรือจะเป็นศาสนิกชนที่น้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนามาปฏิบัติ บุคคลเหล่านี้ถือเป็นพุทธมามกะที่จะยึดมั่นในพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนาตลอดไปค่ะ สำหรับนักเรียนหรือบุคคลที่เป็นชาวพุทธ ควรที่จะเข้าร่วมพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะตามโอกาสที่เหมาะสมอยู่เสมอนะคะ นั่นก็เพื่อเป็นสิ่งช่วยย้ำเตือนสติของเราให้มั่นคงในการปฏิบัติหลักธรรมคำสอน เพื่อให้เราดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ สำหรับขั้นตอนที่เราจะแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น จะมีอยู่2ขั้นตอนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ ขั้นแรกจะเป็นขั้นเตรียมการ ส่วนขั้นที่2ก็คือขั้นพิธีการ ในขั้นตอนแรก ขั้นเตรียมการจะเป็นการจัดบริเวณพิธีเพื่อแสดงตนเป็นพุทธมามกะ ก็คือเราจะต้องเตรียมสถานที่ จัดโต๊ะหมู่บูชา นิมนต์พระสงฆ์ รวมทั้งเตรียมตัวสำหรับผู้ที่จะแสดงตนให้เรียบร้อยก่อนที่จะเข้าร่วมพิธี โดยต้องแต่งกายให้เรียบร้อย และจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียนไว้คนละ1ชุดค่ะ
ต่อมาเป็นขั้นตอนของพิธีการนะคะ ในขั้นตอนพิธีการนั้นผู้ที่แสดงตนเป็นพุทธมามกะจะเริ่มด้วยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เสร็จแล้วกราบพระสงฆ์ผู้เป็นประธานในพิธีด้วยการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ต่อจากนั้นผู้ชายให้นั่งในท่าเทพบุตร ส่วนผู้หญิงให้นั่งในท่าเทพธิดา ประนมมือระหว่างอก และเริ่มกล่าวคำบูชาต่อไปนี้ค่ะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้าด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรมด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง ปูเชมะ ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะนี้ กราบ จากนั้นจึงถวายพานเครื่องสักการะแด่พระสงฆ์ กราบ3 ครั้ง แล้วนั่งคุกเข่า กล่าวคำปฏิญาณ ทั้งในส่วนของคำภาษาบาลีและคำแปล โดยเริ่มจากการกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ
จากนั้นจึงกล่าวคำปฏิญาณตนว่า
เอเตมะยังภันเต สุจิระปรินิพุตัมปิตัง ภะคะวันตัง สรณัง คัจฉามะ ธัมมันจะ สังฆันจะ พุทธมามกาติโน สังโฆ ทาเรตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แม้ปรินิพพานไปนานแล้ว ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะที่เคารพนับถือ ขอพระสงฆ์จงรับข้าพเจ้าทั้งหลายไว้เป็นพุทธมามกะด้วยเถิด ในกรณีที่ผู้กล่าวคำปฏิญาณเป็นผู้หญิง ให้เปลี่ยนจากคำว่าเอเต เป็นเอตา และเปลี่ยนจากคำว่าพุทธมามกาติ เป็นพุทธมามิกาติ
หลังจากที่กล่าวคำปฏิญาณจบ ให้นั่งพับเพียบ ประนมมือ เพื่อรับฟังพระสงฆ์ให้โอวาทค่ะ เมื่อพระสงฆ์ให้โอวาทจบ ให้กล่าวคำว่า สาธุ จากนั้นนั่งคุกเข่าประนมมือ แล้วกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และคำสมาทานศีลต่อค่ะ
คำอาราธนาศีลห้า มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสะระเณนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคมน์ เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเณนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ แม้ครั้งที่สอง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคมน์ เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเณนะ สห ปัญจศีลานิ ยาจามะ แม้ครั้งที่สาม ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอศีลห้า พร้อมทั้งไตรสรณคมน์ เพื่อจะแยกรักษาแต่ละข้อ
น้องๆ คะ เมื่อผู้แสดงตนกล่าวคำอาราธนาศีลจบแล้ว พระสงฆ์จึงให้ศีล โดยพระสงฆ์จะกล่าวนำ และผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะจะกล่าวตาม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบ พุทธังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ธัมมังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ แม้ครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก จากนั้นจะเป็นการกล่าวคำสมาทานศีล เพื่อขอรับศีลจากพระสงฆ์มาปฏิบัติในชีวิต ที่น้องๆ ได้เรียนกันไปท่องจำกันได้หรือเปล่าคะ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากการฆ่าสัตว์ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท เจตนางดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้มาเป็นของตน กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลาย มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากการพูดเท็จ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนางดเว้นจากสุราเมรัยและสิ่งมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความไม่ประมาท อิมานิ ปัญจะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปทานิ สมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท5ประการเหล่านี้ เมื่อเรารับไตรสรณคมและรับศีลห้าเสร็จแล้ว ก็ให้กราบ3ครั้ง และถวายเครื่องไทยธรรมที่หมายถึงสิ่งที่ควรถวายแก่พระสงฆ์ และรับพร เมื่อพระสงฆ์ให้พรแล้วก็กราบ3ครั้ง ก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีการแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้วค่ะ ซึ่งหลังเสร็จสิ้นพิธี น้องๆอาจไปร่วมกันดูแลศาสนสถาน และศาสนวัตถุตามที่ต่างๆก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการทำนุบำรุงศาสนาอีกทางหนึ่งค่ะ เช่น ช่วยกันทำความสะอาดวัดเป็นต้น
เล่าสู่กันฟัง
สำหรับกิจกรรมเล่าสู่กันฟังในครั้งนี้อยากรู้จังเลยนะคะ ว่าน้องๆที่เคยเข้าร่วมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะกันมาแล้ว วิธีการที่น้องๆได้ปฏิบัติมีความเหมือนหรือแตกต่างจากพิธีที่ได้เรียนในวันนี้อย่างไรบ้าง ลองออกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ น้องๆคะเมื่อเราแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้ว เราก็จะต้องปฏิบัติตนให้เหมาะสมด้วยนะคะ คือเราจะต้องให้ความเคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอน รักษาศีลห้า โดยประพฤติตนสุจริต ทั้งกายวาจาใจ บำเพ็ญตนเป็นประโยชน์ต่อสังคม และจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ถ้าเราทำได้ก็จะทำให้เราเป็นพุทธมามกะได้อย่างสมบูรณ์ และถือเป็นชาวพุทธที่ดีในพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ
น้องๆ คะ สิ่งที่สำคัญคือ ในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เราจะต้องทำด้วยความตั้งใจนะคะ และก็อย่าลืมนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราด้วย เพื่อชีวิตเราจะได้มีความสุข คนในสังคมก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ศาสนาพิธีในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะกันแล้ว ได้เวลามาทำกิจกรรมทบทวนความรู้กันแล้วนะคะน้องๆ ให้น้องๆตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะคะ การแสดงตนเป็นพุทธมามกะมีความหมายว่าอย่างไร
การแสดงตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา เราควรเตรียมสิ่งใดไปร่วมพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ดอกไม้ ธูป เทียน เครื่องสังฆทาน เมื่อเราปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะแล้ว เราควรทำอย่างไร เคารพในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ถูกทุกข้อ สิ่งสำคัญที่สุดในการประกอบพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะคืออะไร ต้องมีความตั้งใจจริงในการนับถือพระพุทธศาสนา
น้องๆทำกันได้หรือเปล่าคะ ได้เวลาเฉลยกิจกรรมกันแล้วค่ะน้องๆ ข้อ 1 การแสดงตนเป็นพุทธมามกะจะมีความหมายอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือการแสดงตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ ซึ่งเราสามารถจะเข้าร่วมพิธีนี้ได้ เมื่อพร้อมจะสามารถเข้าร่วมพิธีนี้กี่ครั้งก็ได้ค่ะ
เราควรเตรียมสิ่งใดไปร่วมแสดงตนเป็นพุทธมามกะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ดอกไม้ ธูป เทียน นั่นก็เพื่อเป็นการเคารพบูชาพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่เป็นสิ่งสำคัญต่อพระพุทธศาสนาอย่างสูงสุดค่ะ เมื่อเราปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะแล้ว เราควรทำตนอย่างไร คำตอบที่ถูกต้องคือ ถูกทุกข้อ เมื่อเราเป็นพุทธมามกะแล้ว เราก็จะต้องเคารพในพระรัตนตรัย และรู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ถือเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัตินะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในการประกอบพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะคืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ มีความตั้งใจจริงในการนับถือพระพุทธศาสนา เพราะการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น หมายถึงการประกาศตนว่าเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อเราเข้าร่วมพิธีแล้ว เราก็ต้องตั้งมั่นและมีความตั้งใจที่จะนำหลักคำสอนไปปฏิบัติค่ะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นี้ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อสังคมมากมาย ที่จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้อยู่อาศัยร่วมกันอย่างมีความสุข น้องๆต้องหมั่นทบทวนบทเรียนและสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปอย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ เต็มอิ่มกับหน่วยการเรียนรู้พระพุทธศาสนากันไปแล้ว น้องๆรู้ เข้าใจ และสามารถปฏิบัติตนตามหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนที่ดีได้ อีกทั้งยังสร้างความศรัทธาและยึดมั่นในพระพุทธศาสนาของเราได้นะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า จะเป็นเรื่องราวในหน่วยการเรียนรู้อะไรนั้น ต้องติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ